My Pick Up Artist System ตอนที่ 6-10
การนำเสนอนี้เป็นการวิจารณ์นิยายในแต่ละตอน อาจมีเนื้อหาสปอยเนื้อเรื่องอยู่บ้าง และหากเพื่อนๆต้องการอ่านเวอร์ชันเต็ม คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ
เอาล่ะ มาต่อกันกับเรื่องของเบนกับบทเรียนจากกูรู PUA ที่ชื่อเบลูก้านี่เปิดมาก็เจอภารกิจแรกในสนามจริงเลยนะ ในห้าง
ใช่เลย เป็นภารกิจที่แบบโหดมาก ให้เดินไปบอกผู้หญิงดื้อๆว่า ผมรักหัวนมคุณเนี่ยนะ
คิดได้ยังไงเนี่ยประโยคนี้ ผลลัพธ์นี่เดาได้ไม่ยากเลย
ก็โดนตบหน้าไปตามระเบียบ แต่ประเด็นที่เบลูก้าพยายามจะสื่อคือเรื่องการเอาชนะความกลัวการปฏิเสธไง อ้างไปถึงมนุษย์ถ้ำนู้นเลย
อ๋อ ที่ว่ากลัวการถูกขับออกจากเผ่าอะไรแบบนั้นน่ะเหรอ
ประมาณนั้นแหละ แต่เอามาใช้กับการเข้าหาสมัยนี้ด้วยประโยคพีคๆแบบนี้มันก็เพี้ยนไปหน่อยนะ
เพี้ยนมากเลยล่ะ แล้วเบนก็ยังไม่ยอมแพ้นะ ลองเปลี่ยนประโยคเองด้วย เป็นผมอยากแต่งงานกับหัวนมคุณ
หนักกว่าเดิมอีก คราวนี้โดนสาดกาแฟใส่หน้าเลย คือมันดูเหมือนผู้เขียนจงใจสร้างสถานการณ์ให้มันสุดโต่งไปเลย
จริงๆ แล้วตอนที่เบลูก้าทำให้ดูเองล่ะ เป็นไงบ้าง
ผู้หญิงก็แค่ทำหน้างงๆ แล้วเดินหนีไปนะ แต่เบลูก้ากลับบอกว่า เนี่ยผลลัพธ์ที่ดี เพราะเสน่ห์ตัวเองล้วน
<laughs> อ้าว แบบนั้นก็ได้เหรอ ทำเอาเบนงงๆไปเลยสิว่าตกลงอะไรคือสำเร็จอะไรคือไม่สำเร็จ
ๆ นี่แหละคือมันเป็นมุมมองแบบ PUA ที่แบบมองโลกในแง่ดีเกินไป หรืออาจจะแค่หลอกตัวเอง ผู้เขียนมันตั้งคำถามนะว่า เส้นแบ่งระหว่างความกล้ากับการคุกคามมันอยู่ตรงไหน
แต่ความพยายามแบบบ้าๆบอๆนี่แหละ พอเบนทำไปเรื่อยๆจนครบ10คน
ใช่เลย ระบบที่เงียบไปนานก็กลับมาทำงาน ปลดล็อกความสำเร็จผู้เปิดเผยมือใหม่
แล้วมี quest ใหม่มาด้วยนี่ ภารกิจรายสัปดาห์ให้เข้าหาผู้หญิงตั้ง100คน
เพื่อแลกกับค่าสถานะแบบสุ่ม ตรงนี้แหละที่มันเริ่มเข้าสู่ด้านมืดของการใช้เกมในชีวิตจริง หรือที่เรียกว่า gamification
เบนก็บ้าจี้ทำตามด้วยนะ ต้องการแต้มมากไล่เข้าหาผู้หญิงรัวๆเลย
จนกระทั่งปลดล็อกความสำเร็จที่ชื่อแบบ ฟังแล้วช็อกเลย ลวนลามเหยื่ออย่างไร้ยางอาย
โห ชื่อแรงมาก ได้มายังไงเนี่ย
เราไปทำพฤติกรรมเสี่ยงๆ3ครั้งในวันเดียว และยังไม่พอมีอีกอันผู้ลี้ภัยแห่งความรัก
อันนี้คืออะไรโดนแจ้งจับเหรอ
ใช่ โดนแจ้งจับ3ครั้ง แต่ผลคือได้แต้ม PUA มา 800 แต้มไงล่ะ
โอ้โห ยอมแลกศักดิ์ศรีแลกความปลอดภัยเพื่อแต้มในเกมเนี่ยนะ
นี่คือสิ่งที่ผู้เขียนน่าจะอยากชี้ให้เห็น เบนยอมทำทุกอย่างเพื่อแต้ม แล้วก็รีบเอาไปใช้เลย
เปิดกล่องสุ่ม500แต้มได้ไอเทมสุดโกงมา
บัตรคูณค่าสถานะการเติบโตรูปร่าง คูณ10เท่าเป็นเวลา1สัปดาห์
จากคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายเลยนะ กลายเป็นคนบ้ายิมไปเลยทีนี้
แรงจูงใจมันมหาศาลจริงๆ ผลลัพธ์ก็เวอร์ตามสไตล์นิยายแนวระบบเลย แค่อาทิตย์เดียว
จากอ้วนๆกลายเป็นหุ่นล่ำกล้ามขึ้นชัดเจนเหมือนฝึกมาเป็น10อาทิตย์
มันก็ตอบโจทย์คนอ่านที่ชอบเห็นผลลัพธ์เร็วๆนะ แต่ก็น่าคิดว่ามันยั่งยืนหรือเปล่า แค่รูปร่างภายนอก
พอหุ่นดีขึ้นความมั่นใจก็มาเต็มเลย ไปที่ยิมแล้วเจอไทเลอร์คู่กัดเก่า
ที่เคยล้อเรื่องราชาบริโต้ไง คราวนี้เบนเอาคืนได้สำเร็จ ชนะพนันขาดลอยด้วยรูปร่างใหม่
สะใจเล็กๆนะฉากนี้ แต่พอกลับมาดูค่าสถานะก็น่าสนใจ รูปร่างพุ่งไปเยอะเลย แต่ค่าเสน่ห์
ยังเป็นศูนย์เหมือนเดิมเป๊ก แต่ที่แปลกคือได้ค่าความเป็นสุภาพบุรุษเพิ่มมา2แต้ม
เอ๊ะ มาได้ไงอ่ะ อาจจะเพราะการที่หันมาดูแลตัวเองจริงจังการไปยิมงี้เหรอ
อาจจะเป็นไปได้นะ ผู้เขียนอาจจะบ้ายว่าการพัฒนาตัวเองจริงๆ มันสำคัญกว่าแค่รูปลักษณ์ภายนอก
แล้วผลจากการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนี่มีอะไรอีกไหม
ก็มีนะ คือเวลาไปเข้าหาผู้หญิงเนี่ย การปฏิเสธมันเริ่มเบาลง ไม่ได้โดนตบโดนสาดกาแฟเหมือนตอนแรกๆ
อ๋อ ท่าทีซอฟต์ลง อาจจะเพราะดูดีขึ้น คนเลยมองข้ามคำพูดแปลกๆไปบ้าง
แต่พัฒนาการที่เห็นชัดกว่า คือตอนเอาชนะไทเลอร์ด้วยคำพูดที่ยิมนะ มันแสดงว่าเบนเริ่มมีไหวพริบ มีความมั่นใจจากข้างในมากขึ้น
แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆ อาจจะเป็นการเจอตัวละครใหม่มากกว่านะ
ใช่เลย การได้เจอกับมิยุกิไซโตะ RA สาวญี่ปุ่นผู้ช่วยหอพักโดยบังเอิญ
เจอกันครั้งแรกก็ยังไม่วายเข้าใจผิดเรื่องราชาบริโตอีกนะ
แต่มิยุกิดูเป็นคนปกติธรรมดามากๆ ไม่ได้เกี่ยวกับระบบ PUA อะไรเลย การเข้ามาของเธอเหมือนเป็นตัวแปรใหม่เลยล่ะ
อาจจะเป็นความท้าทายใหม่ของเบนที่ไม่ใช่แค่การเก็บแต้มจีบสาวไปเรื่อยๆ
นั่นสิ น่าสนใจว่าเบนจะใช้ระบบ PUA กับมิยุกิไหม หรือจะเรียนรู้วิธีสร้างความสัมพันธ์แบบคนปกติทั่วไป
หรือระบบจะช่วยเขาในเรื่องความสัมพันธ์จริงๆได้หรือเปล่า หรือสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญมันอาจจะไม่ใช่ค่า status ในเกม
เป็นคำถามที่น่าติดตามต่อจริงๆว่าเบนจะเลือกทางไหน
ช่วยกดติดตามและกดไลค์หากเพื่อนๆชอบเนื้อหานี้
别给我下毒药。